ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงการเดินทางในวัฏสงสารของพวกเรา เราหลงกันมายาวนานแค่ไหน พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า น้ำตาเราที่ได้สูญเสียไปก็มากกว่าน้ำมหาสมุทร เลือดที่เราหลั่งไหลก็มากกว่าน้ำมหาสมุทร ที่ถูกเขาฆ่าบ้าง เกิดเป็นวัวบ้าง เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เขาฆ่าบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ เราได้ท่องเที่ยวในสังสารวัฏนี้มาหาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ใน 31 ภพภูมิ เพราะว่าเราก็มัวแต่หลง หลง หลงวัฏสงสาร หลงว่าเป็นตัวตน หลงว่าเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขา หลงว่าเป็นนั่นเป็นนี่ ชีวิตมันก็ได้ท่องเที่ยวไปอย่างนี้ หาเบื้องต้นบั้นปลายไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ได้ผ่านไปก็มากมาย พระพุทธเจ้าที่ได้ผ่านไปที่พระนิพพานนี้ เราก็ยังหลงท่องเที่ยวมาได้นานแสนนาน วันนี้คำสอนพระพุทธองค์ก็ยังอยู่สมบูรณ์ที่พระพุทธองค์ได้ประทานไว้ กว่าพระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้แต่ละหนึ่งพระองค์ หนึ่งพระองค์ก็ยาวนานเหลือเกิน วันนี้พระพุทธองค์ก็ได้ประทานคำสอนไว้ก็ในมรรคมีองค์แปด ก็ศีลสมาธิปัญญา ก็ผู้คนที่เดินตามก็ยังสามารถออกจากวัฏฏะได้สู่รุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย คำตรัสของพระพุทธองค์ก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต กว่าพระพุทธเจ้าท่านจะได้สะสมบารมี 30 ทัศเต็มแต่ละหนึ่งพระองค์ หนึ่งพระองค์อย่างนี้มันก็ใช้เวลาเดินทางยาวนาน หากวันนี้เราพอแล้วเราก็มาเดินตามอย่างซื่อๆ อย่างนี้ เราก็จะพบ <coughs> หนทางดับทุกข์ได้ แล้วเราก็จะดับทุกข์ให้ตัวเองได้ แล้วเราก็จะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารได้ หากไม่อย่างนั้นชีวิตเรามันก็เกิดมาก็ตายฟรีไปหนึ่งชาติ ได้เกิดเป็นคนก็ยากแสนยาก ตายจากคนไปนี้ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไปเป็นอบายมากกว่า เป็นเปรตสัตว์เดรัจฉานมากกว่ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ไปสวรรค์ วันนี้เราได้มาได้ยินได้มาได้ฟังแล้วเราก็มาเพียรลงมือน้อมมาปฏิบัติใส่ตน เราก็จะได้ไม่เสียภพเสียชาติเกิดไปอีกหนึ่งชาติ หากถ้าเราเดินตามวันนี้เราเดินตามอย่างซื่อๆอย่างเงี้ย เราก็ย่อมสามารถถึงฝั่งได้ เพราะครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกก็ยังมีอยู่ไม่เคยขาดสาย พระไตรปิฎกก็ยังมีอยู่ คนที่ปฏิบัติก็ได้ก็มีอยู่รุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ให้เราน้อมมาปฏิบัติใส่ตนก็คือในมรรคมีองค์8ก็คือมีศีลสมาธิปัญญา การที่เราต้องมามีศีลเพราะปกติแล้วจิตใจเราตัณหาในใจเรามันเยอะเหลือเกิน ความอยากมันไม่มีที่สิ้นสุดเลย ถ้าวันหนึ่งเราดูจิตดูใจเป็นอย่างเงี้ย การที่เรามามีศีลก็เพื่อจะให้มันมีในกรอบ ก็คือตัณหามันก็จะได้ลดน้อยลง มันความอยากมันก็จะได้น้อยลง มันจะได้แบบว่า ไม่ถูกตัณหามันชักจูงมากขึ้นไปนักอย่างนี้ เราก็จะอยู่ในขอบเขตก็คือ อยู่พอประมาณหาได้พอประมาณตามสติกำลังไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น แล้วเราก็มาเจริญสติอยู่ในระหว่างวัน เราจะเดินอยู่ก็ได้ จะยืนอยู่ก็ได้ จะนั่งอยู่ก็ได้ จะนอนอยู่ก็ได้ ให้เราเจริญสติทำความรู้สึกตัวอยู่ในระหว่างวัน ปกติสติเรามันก็จะเป็นสติที่หลับไหล มันก็คือไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว เรามาอบรมจากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี จากปีเป็นหลายๆปีอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นสติผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดขึ้น เมื่อเราทำเหตุถูกเรามารักษาศีลเราทำเหตุถูกแล้วเราก็เจริญสติอยู่ในระหว่างวันอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นสติผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดขึ้นมา มันมีสัมมาสติมันก็จะมีสัมมาสมาธิ มันมีศีลมีสติที่ถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องก็จะมา เวลาเรายืนเราเดินเรานั่งเรานอนอยู่อย่างเงี้ยมันจะกลับมาอยู่กับปัจจุบันมันจะไม่ไปกับอดีตไม่ไปกับอนาคต มันจะมารู้เนื้อรู้ตัวอยู่ในระหว่างวัน มันก็จะไม่ค่อยส่งจิตใจออกไปข้างนอกไปรับเรื่องข้าศึกอะไรเข้ามา แล้วเราก็มาพิจารณาร่างกายเราอย่างเงี้ยก็ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้น เมื่อเรามีศีลมีสติมีสมาธิแล้วอย่างเงี้ยนิวรณ์มันก็จะไม่ค่อยมีมันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงจิตใจมันจะยอมรับตามความเป็นจริงได้ง่ายขึ้น มันก็เห็นร่างกายเรานี้มันก็มาประชุมรวมกันได้แก่ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ได้แก่ดินน้ำไฟลม มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันอาศัยกันเกิดขึ้น ตอนอยู่ในท้องมันก็เติบโตด้วยอาหารผ่านจากสะดือแม่ พอ9 เดือนมันครบมามันก็คลอดออกมา เสร็จมัน ก็ดื่มน้ำนมแม่ไปอะไรไปมันก็ค่อยๆเติบโตด้วยอาหารต่างๆมันก็เข้าสู่วัยเด็กวัยกลางคน วัยแก่แล้ววัยก็ตาย ชีวิตมันก็หมุนเวียนอยู่เท่านี้มันบังคับบัญชาไม่ได้ มันไม่สามารถให้ทรงตัวอยู่ได้มันมีเหตุปัจจัยให้เปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยน แต่จริงๆแล้วมันก็แตกดับแตกดับอยู่ทุกขณะธาตุทั้งสี่มันมาอาศัยประชุมกันเกิดขึ้น มันก็รู้เห็นตามความเป็นจริงว่า ดินก็ไม่เที่ยงน้ำก็ไม่เที่ยงไฟก็ไม่เที่ยงลมก็ไม่เที่ยง มันเห็นเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้น มันพิจารณาเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย มันก็จะค่อยๆถูกถอดถอนอุปทานขันธ์ห้ามันก็จะค่อยๆยอมรับค่อยๆเห็นตามความเป็นจริงว่า มันไม่มีอะไรเป็นเราไม่มีอะไรเป็นของเราเลย มันเป็นเพียงแต่ธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้นเท่านั้น มันก็เห็นว่ารูปนี้ก็ไม่เที่ยงมันเพียงแต่มาอาศัยกันเกิดขึ้น มันก็จะเห็นเวทนาก็ไม่เที่ยงมันก็มาอาศัยกันเกิดขึ้น มันก็จะมาเห็นสัญญาก็ไม่เที่ยงมันมาอาศัยกันเกิดขึ้น มันก็จะมาเห็นสังขารก็ไม่เที่ยงมันมาอาศัยกันเกิดขึ้น มันก็จะเห็น วิญญาณก็ไม่เที่ยงมันเป็นเพียงแต่ มาอาศัยกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปาณีตก็ดี เราเข้าไปรู้ไปเห็นมันตามความเป็นจริงมันเป็นเพียงแต่เหตุปัจจัยที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้นเท่านั้น ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิด เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ มันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสมาธิปัญญาที่เราทำเหตุถูกอย่างเงี้ย ย้ำๆซ้ำๆเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้า เมื่อกำลังอินทรีย์มันแก่กล้ามันก็จะค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวาง เมื่อมันวางถึงที่สุดมันก็จะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้วมันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงมันจะเห็นว่ารูปก็สักแต่ว่ารูป เวทนาก็สักแต่ว่าเวทนาสัญญาก็สักแต่ว่าสัญญาสังขารก็สักแต่ว่าสังขารวิญญาณก็สักแต่ว่าวิญญาณ มันรู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ย มันจะถูกถอดถอนอุปทานขันธ์ห้า มันก็จะมีวิชาญาณหยั่งรู้ มันก็จะเกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ให้เรามาปฏิบัติมาลงมือปฏิบัติตั้งแต่วันนี้น้อมมาใส่ตน เราก็จะรู้จะเห็นด้วยตัวของเราเอง เมื่อเราทำเหตุถูกผลมันย่อมถูก วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระธรรมไม่ได้ไปไหน พระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน เมื่อร่างกายนี้มันแตกดับลงไปอย่างเงี้ย ชาตินี้ก็จะเป็นชาติสุดท้ายสำหรับเรา เราไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ มันจะแจ่มแจ้งรู้เห็นด้วยตัวของเราเอง วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ